เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้กยศกันบ้างนะครับวันนี้ทางกยศหรือกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาเขาได้ออกมาตรการเยียวยาลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ครับกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโดยผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดซึ่งทางกองทุนได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการพักชำระหนี้ดังนี้ หนึ่ง ลดเบี้ยปรับจาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ผู้กู้ยืมยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดกองทุนจะปรับลดเบี้ยปรับให้กับผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างผ่อนชำระเงินกู้เป็นการชั่วคราวจากอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีเป็นอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีโดยจะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นะครับ สอง มาตรการลดจำนวนหักเงินเดือนเหลือ สิบ บาทต่อคนต่อเดือนโดยกองทุนจะปรับลดจำนวนเงินที่แจ้งให้หักเงินเดือนเพื่อชำระเงินคืนกองทุนของผู้กู้ยืมทุกรายในกลุ่มหน่วยงานเอกชนจากจำนวนเงินที่เคยแจ้งหักเป็นแจ้งให้นายจ้างหักเงินของผู้กู้ยืมทุกรายรายละ สิบ บาทตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสาม สาม ลดเบี้ยปรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้กู้ยืมทุกกลุ่มที่ค้างชำระหนี้และปิดบัญชีในครั้งเดียวกรณีผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีติดต่อชำระหนี้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยกรณีผู้กู้ยืมถูกดำเนินคดีลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์กยศ โดยผู้กู้ยืมต้องชำระค่าทนายความค่าฤชาธรรมเนียมศาลให้เสร็จสิ้นก่อนชำระหนี้ปิดบัญชีโดยขยายระยะเวลาเดิมที่สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม เป็นให้สิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม สี่ ลดเบี้ยปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีที่ชำระหนี้ค้างทั้งหมดให้มีสถานะปกติไม่ค้างชำระโดยติดต่อชำระหนี้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยโดยให้ขยายระยะเวลาเดิมที่สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม เป็นให้สิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม ห้า พักชำระหนี้ให้แก่ผู้กู้ยืมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองปี ผู้กู้ยืมที่มีสถานะไม่ถูกดำเนินคดีจะได้รับการผ่อนผันการชำระหนี้ตามเงื่อนไข กรณีผู้ที่มีงวดชำระเป็นรายปีได้รับสิทธิ์ผ่อนผันการชำระหนี้งวดปี หกสาม เป็นเวลาสองปี นับแต่วันที่กองทุนอนุมัติ โดยผู้กู้ยืมจะกลับมาชำระหนี้งวดปี หกสาม ภายในวันที่ ห้ากรกฎาคม หกห้า และงวดที่เหลือในปีถัดไป กรณีผู้ที่มีงวดชำระเป็นรายเดือน ให้ผ่อนผันการชำระหนี้ ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่เดือนถัดไปที่กองทุนอนุมัติ โดยในระหว่างพักชำระหนี้ดังกล่าวกองทุนจะไม่ถือว่าผู้กู้ยืมผิดนัดชำระหนี้ กองทุนจะหยุดคิดดอกเบี้ยปรับ หรือค่าธรรมเนียมผิดนัดชำระหนี้ ทั้งงวดที่ค้างชำระก่อนหน้า และงวดที่อยู่ระหว่างผ่อนผันการชำระหนี้ จนกว่าระยะเวลาพักชำระหนี้จะสิ้นสุด โดยขยายเวลาให้ผู้กู้ยืม สามารถลงทะเบียนยื่นคำขอรับสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์กยศ เดิมที่สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม เป็นให้สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะครับ หก ผ่อนผันการชำระหนี้ในกรณีสถานการณ์ที่มีความจำเป็นสำหรับผู้กู้ยืม ที่ครบกำหนดชำระหนี้และไม่เป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ สามารถยื่นคำขอผ่อนผันและส่งเอกสารหลักฐานไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน ก่อนครบกำหนดชำระหนี้ในวันที่ ห้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นไปตามประกาศของกองทุนที่มีอยู่เดิมแล้ว ดังนี้ กรณีผู้กู้ยืมที่ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เกิน แปดพันแปด บาทต่อเดือน สามารถขอผ่อนผันได้ไม่เกิน สอง คราว คราวละไม่เกิน หนึ่ง ปี นับจากวันที่ได้รับอนุมัติ ซึ่งในช่วงเวลาที่ได้รับการผ่อนผัน ผู้กู้ยืมไม่ต้องชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย รวมถึงยกเว้นเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระหนี้ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ได้รับการผ่อนผัน กรณีผู้กู้ยืมที่มีรายได้ถดถอย สามารถขอผ่อนผันให้ขยายระยะเวลาชำระหนี้ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เท่า ของระยะเวลาที่เหลืออยู่ตามสัญญากู้เดิม โดยขึ้นอยู่กับมูลหนี้คงเหลือ ในการชำระเงินงวดสุดท้าย ผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี และผู้กู้ยืมจะต้องทำบันทึกข้อตกลงกับกองทุน เพื่อนำยอดหนี้คงเหลือ มาคำนวณใหม่ และเฉลี่ยให้ชำระในแต่ละเดือนเท่าๆกัน ภายในระยะเวลาที่ได้รับการผ่อนผัน เจ็ด งดการขายทอดตลาดสำหรับผู้กู้ยืม หรือผู้ค้ำประกันที่กองทุนได้ดำเนินการยึดทรัพย์ไว้ทุกราย และขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการขายทอดตลาด กองทุนจะยื่นคำร้องของดการขายทอดตลาดทุกรายไปจนถึงสิ้นปี หกสาม โดยจะต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากผู้กู้ยืม หรือผู้ค้ำประกันที่ถูกยึดทรัพย์ รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่นผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วม ผู้รับจำนองที่ยึดไว้ แปด ชะลอการบังคับคดีสำหรับผู้กู้ยืม หรือผู้ค้ำประกันทุกคดี กองทุนจะชะลอการบังคับคดีไว้ ยกเว้นกรณีที่คดีได้ใกล้ขาดอายุความ กองทุนจำเป็นต้องดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมาย แต่จะงดการขายทอดตลาดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้กู้ยืมสามารถดูรายละเอียดมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนโลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และเพื่อเป็นการร่วมเว้นระยะห่างทางสังคม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด กสย หรือ ไลน์ แอด กสย หักเงินเดือน หรือ ไลน์ แอด กสย คดีและบังคับคดี หรืออีเมลก็ได้นะครับครับ และนี่คือ แปด มาตรการที่ทางกสย หรือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ